สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงทำจุดสูงสุดในรอบ 6 เดือน เปิดตลาดช่วงเช้าปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวทะลุแนวต้านสำคัญ 2,009 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ 2,017 ดอลลาร์ค่ะ ระหว่างวันมีแรงเทขายออกบ้าง แต่ว่าปิดตลาดก็ยังเพิ่มขึ้นถึง 11 ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,014 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยที่ขับเคลื่อนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรง ก็เป็นเรื่องเดิมการคาดการณ์ว่าเฟดยุติการขึ้นดอกเบี้ย ดอลลาร์อ่อนค่าลง bond yield สหรัฐปรับตัวลง อายุ 10 ปีเนี่ยปรับตัวลงเหลือ 4.4% เมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านใหม่เดือนตุลาคมออกมาไม่ดีตัวเลขเหลือ 679,000 ยูนิตนะคะ น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 723,000 ยูนิต แต่ปัจจัยลบก็มีเข้ามาบ้างนะคะ การนำเข้าทองคำของจีนผ่านฮ่องกงเดือนตุลาคมเนี่ยลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 และจีนเนี่ยเป็นผู้ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ตรงนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นว่าความต้องการทองคำจากจีนเนี่ยมีแนวโน้มอาจจะชะลอตัวลงได้ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับคืนนี้ติดตามการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟด2ท่าน มีประธานเฟดสาขาชิคาโกแล้วก็ผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดก็ยังให้ความสนใจกับการคาดการณ์ว่าเฟดจะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้น ถึงแม้ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดและประธานเฟดเนี่ยอาจจะให้ความเห็นว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปก็ตาม แต่ว่ามองว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยลบกับทองคำคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ 2 ตัว ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะออกมาลดลงเล็กน้อยเหลือ 101 ดัชนีราคาบ้าน 20 เมืองใหญ่เดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 4% นะคะ ตัวนี้จะเร่งตัวสูงขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าราคาบ้านของสหรัฐยังเพิ่มขึ้นอยู่ แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดว่าเป็นขาขึ้น หลังจากสามารถทะลุแนวต้านสำคัญออกมาได้เป็นระดับนะคะ 2,000 ดอลลาร์ก็ขึ้นมาได้ 2,009 ดอลลาร์ก็ทะลุขึ้นมาได้ ดังนั้นแนวต้านสำคัญถัดไปจะอยู่ที่ 2,020 ดอลลาร์ค่ะ เป็นแนวต้านที่มองว่าเป็นจุดสูงสุดของทองคำที่ทำไว้วันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ พันขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป 2,030 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ 2,000 ดอลลาร์และ 1,990 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 4 ครั้งขายออกช่วงเย็น 33,500 บาท เพิ่มขึ้น 50 บาทค่ะ ในช่วงระหว่างวันเปลี่ยนแปลงเป็นผลจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงระหว่างวัน ทองแท่งให้แนวรับ 33,250 บาท 33,150 บาท แนวต้าน 33,450 บาท แล้วก็ 33,550 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุน ถ้าลงทุนทองแท่งถือลงทุนระยะยาว แนะนำกลยุทธ์ Let Profit Run นะคะ ถือต่อไปได้นะคะ แนวโน้มอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อ สำหรับลงทุนระยะสั้นอยากแบ่งขายทำกำไรอาจดูทองสปอตประมาณ 2,020 ดอลลาร์ ทองแท่งอาจจะประมาณ 33,450 บาท ขายออกไปก่อน ส่วนการลงทุนใน Gold Future เน้นฝั่งซื้อเป็นหลัก เข้าซื้อดูทองสปอตที่ 2,000 ดอลลาร์ Cut Loss 1,990 ดอลลาร์ Gold Online Future เน้นฝั่งซื้อเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อที่ 2,015 ดอลลาร์ Cut Loss 2,005 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราก็ปิดที่ประมาณ 35 บาทนะคะ ในช่วงคืนก็ยังแข็งค่าขึ้นต่อ แข็งค่าขึ้นโดยรวม 28 สตางค์ค่ะ แนวโน้มเงินบาทน่าจะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วมีโอกาสหลุด 35 บาทค่ะ โอกาสลงไปแนวรับก็คือ 34 บาท 80 สตางค์นะคะ แนวต้าน 35 บาท 20 สตางค์ เงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะ การลงทุนใน USD Future ก็เน้นฝั่งขายเป็นหลักนะคะ เปิดฝั่งขายได้ที่ประมาณ 35 บาท 15 สตางค์นะคะ เราก็อาจจะมาปิดฝั่งขายได้ที่ 34 บาท 85 สตางค์ เช่นเดียวกันค่ะ สามารถใช้ USD Future ในการป้องกันความเสี่ยงจาก เงินบาทนะคะ จากอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้น กำไรที่ลงทุนในทองแท่งหรือลงทุนในตัว Gold Future นะคะอาจจะลดลงได้นะคะ ป้องกันความเสี่ยงได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ